ตอนนี้ต้นมาแล้ว นั่นกินอีกแล้ว
แน่น
กินอะไรอ่ะ
นะ
กินอะไรอ่ะ
น้ำปัก
ไม่ใช่ไอติมอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันมีลูกชุบกับฝอยทองด้วย รสมะนาว
เหรอ
ใช่
โอ้โห สวยแล้วไง
คิดว่ารสอะไร อร่อยไหม เปรี้ยว
มะนาวกับมันหวานเข้ากันเลย
เข้ากันตรงนี้ อันนี้บรรยากาศรอบๆร้านชิบชิบชิบ ไม่เห็นสวยเลยอะ แสงเยอะมองไม่เห็น เงียบ สวยจังเลย กลับมาที่คนนี้กัน นั่น ทำหน้าหล่อๆใส่กล้องดู รอรอไม่เอาตลก รอแล้วเหรอ <laughs> หน้าแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ ไปละ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย
เปรี้ยว
ขอแซบคำ
อิ่มมากๆ
<laughs> ไปละบ๊ายบาย